เรื่องหัวเราะนี่เดี๋ยวนี้ พามาเบิ่งผู้บ่าวแนวตีข้าว ผู้บ่าวแนวเป็นผู้บ่าวแนวเนาะ
โอ้ย
โอ้ แต่โอ้ยแล้ว ได้จักฟอนแล้วตีมื้อนี้ ฮะ ได้จักสอบแล้ว ฮะ
มี 10 สอบแล้ว
ก่อนนั้นแม่นบ่ติน แสดงว่าไฮ่แล้วก็มีแม่นบ่ป้า โอ้ อันนี้ก็คือที่เหลือครับ เดี๋ยวจะกี่ฟอนดอก ว่าสิเอารถสีเข้ามาคือสิบ่คือดอก
เฮ้ย เตียวรถแล้ว
<laughs> เตียววะ
เอามาหยังรถสีเข้า
เออ
แฮงคนนี่ล่ะ
เอาแฮงคนเล่นวะ โดนๆ ใส่แฮงดอก ปีหนึ่งใส่เทื่อหนึ่งดอก ใส่แฮงอะ อันนี้ข้าวหยังนี่ ข้าวเจ้า ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
เหนียวมันปะ ตีจักเทื่อท็อปมันออกท็อป
11 เทื่อ
11 เทื่อ
เดี๋ยว
โอ้ แต่ว่าบ่นี่ อันนี้ตากจักแดดแล้วนี่ ข้าวนี่ นี่หมู่ อันนั้นหมู่ตากไว้ครับ นั่นหมู่ตากไว้ เกี่ยวมาใส่เด้อพุ่น เอางานพุ่นแล้วติ
บ่ อีกหน่อย
โอ้ เหลือเกี่ยวอยู่นั่นบ่ เหลือเกี่ยวแต่ว่าหมู่นี่คือหมู่ที่มันแห้งแล้วบ่นี่ เอามาตีไว้นี่ ตีข้าวยามมื้อแลง มันอยากแลงสิ มัน สมัยแต่เก่ามันต้องมีไม้คันหลาวนี่แม่นบ่ ไม้คันหลาวมาเสียบไว้ตรงนี้ไหม เสียบจับไว้นี่นะ
เฮ็ดหอระฆัง
โอ้ย บ่ให้หอระฆังนี่ เอาไว้แต่ดึกใส่ไหมครับ เออ มันก็ มันเรียกปุ๊บก็ซัดปั๊บ ซัดปั๊บนะ
มันมีหรอจ๊ะ
มันไม้คันหลาวบ่มีแล้วซุมื้อนี้ หายาก คนรุ่นเก่าฮู้จักไม้คันหลาวเด้ คนรุ่นเก่าอะ คนรุ่นใหม่สิฮู้อยู่ โอ้ บ่แม่น คนรุ่นเก่าฮู้ คนรุ่นใหม่บ่ฮู้ โอ้ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้ว ป้าก็ได้ คือจะสิเมาเหล้าโท บ่แม่น คือจะสิเมาเหล้าโทล่ะ
คนไทยก็สับสนแล้วเนี่ย
บ่หนาสิเป็นหน้าเหล้าโทเด้ เหล้าโทมันบ่มีแล้วซุมื้อนี้ หายาก รัฐบาลเขาควบคุมโพด <laughs> เฮ็ดเหล้าโทบ่ได้ ก็เนี่ยแต่ 40 นั่นล่ะ คือมาตรฐานแต่ว่า ตีหลายเติบแล้วมื้อนี้ อยู่นี่ก็สิอยู่ประมาณจัก ได้พอหาปุ๋ยบ่ป้าอยู่ในนี่ เอาพอก็ยังหน่อยแม่นบ่ ข้าวเหนียว ผมยังบุญมาแล้ว โอ้ย เราเกี่ยวข้าวของเจ้าของนี่ มันแล้วแต่หัวปีพุ่นเด้ เรามาหารับจ้างของเรา
แม่น
มันมีรถ นาเราหลาย
ลูกน้องเราหลาย
มันมีรถก็เอารถแล้ว เกี่ยวปุ๊บปั๊บปัดคราวเดียวแล้วของเพิ่นน่ะ แต่ว่าอันนี้มันคือว่าล่ะครับ นาบ่ค่อยหลายครับ ก็มา เพื่อมาหยังก็หลังจากที่เกี่ยวแล้วนะครับ เอามาตากไว้ ที่ตากไว้เพราะมันเกี่ยวในน้ำ ตากเรียบร้อยก็นี่แหละครับ มาตีครับบัดนี้ กรอกถุงแล้วก็ขึ้นเล้า แต่กี้ก็นอนนาตีข้าวจั่งซี้แหละ แต่กี้ก็ได้ ฮะ
โอ้ย ฮอดเล้าเดียวนะ
โอ้ย
บ่มีฮอดเล้า มีแต่ขนแล้วก็
ไปถุนเฮียน
ไว้แต่ล่างเฮียนแหน่ ไว้ในคงในครัวแหน่ แม่นบ่ มาทาน มาทาน คันเฮาบ่ฮองไม้นี่มันเป็นหยังนี่ มันตีบ่ออกติที่ไหน
ตีออก
ตีออก แต่ว่ามันออกยากติ
กะว่าเฮาบ่ได้
เฮาบ่ได้ก้มคักกันบ่ โอ้ บ่ได้ กะว่าบ่ได้ก้มแฮง ก้มแฮงสิ ก้มคักหลายก็สิปวดขาครับ
โอ้ หมดแล้ว แล้วแล้ว
โอ้ มาสร้างแล้วไปเถอะ
โอ้ย
มาช้าเกินไป
มาช้าเกินไป
ตีวันนี้ได้จักฟอนเอา ตีทั้งหมดนี่นะครับ
แค่กี่ว่าจักวันแล้ว
พอร้อยปะ
บ่ถึงเนาะ
บ่ถึงดอกกันปะ
50 นาทีเหลือ
โอ้ โอ้ มาฮอด โอ้
สู้แดดบ่ไหวแล้ว
ฮ่มเนี่ย
นี่แหละ
โอ้ ฮ่มหมู่นี่ติ
คือเสียตีใส่แดดเลยนี่
กอกติบัดทีนี้ แล้วแล้วจั่งซี้ เฮ้ย กอกมื้อเช้าพุ้น
มื้อเช้าพุ้นแล้ว
กอกอยู่ตัว
มื้อเช้าสิกอกติ ครับ โอ้ เป็นข้าวเมนูสวยดีเด้อ ข้าวตี
มาช้าโพด
มาช้าเนี่ยผมก็เลิกงาน
มาเร็วกว่านี้ตัวเนาะ
นี่มาเร็วดีนี่ ขี่มอไซค์มาก็ดีนี่
ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ขี่มอไซค์ไปไหม รถเจ้าของอันเอาไปอัปเดตเครื่องมา อัปเดตอันบอดี้หั้นแล้ว
โอ้ ขายรถหนูนะ
อย่าว่าขาย <laughs> อ่ะ พี่น้องเฮาได้เบิ่งประมาณนี้ครับ ชีวิตอีสานบ้านเฮา เห็นกันปกติยามเช้าจั่งซี้ ยามมื้อแลง ยามเช้าตี 4 ตี 5 เนาะ มาปะ ตียามแลงแล้วก็ 4 5 ทุ่ม เขาเจ้าพากันตียามคืนนะครับ ยามเช้าก็เริ่มแต่ตี 4 ตี 5 ตุ๊บตับ ตุ๊บตับ ตุ๊บตับ
ยามเว็นมันฮ้อน
แต่ยามเว็นมันฮ้อน ตีบ่ค่อยได้ดอกยามเว็นนะครับ ขอบคุณครับที่ตามรับชมครับ พู้นน่ะ สังเกตครับผู้บ่าว
ผู้บ่าวไทบ้าน
ผู้บ่าวไทบ้านนะครับ ผบ.ทบ. ครับ กำลังจัดการเก็บขวดอยู่
บ่าวไทบ้าน
มื้อเช้าไฮ่นี่ มื้อเช้า มื้อไฮ่
เรียกว่ากอก
กอกเขา กอกเขา ให้ถุงปุ๋ยนะครับ ถุงปุ๋ยม่วนละ น้ำปลา นางเงิน ขอบคุณนะครับที่ตามรับชมครับ พวน พวนน่ะ เห็นบ่